สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ MAIGAMING นะทุกคน วันนี้จะมาสอนทุกคนนะครับ สมัครกระเป๋า C two X นะครับอ่าเอาไว้นะครับ รับเหรียญเออเหรียญนะครับอ่าจากเกมในค่ายของ Com to Us นะทุกคนอ่าประมาณนี้นะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะก็การสมัครนะครับ การใช้งานของเขาก็จะคล้ายๆกับ MetaMask ของเราเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดนะครับใน Google Play Store นะครับ หรือ iOS นะครับของเพื่อนๆนะ ไปดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็กดเปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นหน้าแรกนะครับ ที่เราเนี่ยได้เปิดเข้ามานะทุกคนให้เพื่อนๆเลือก New Wallet นะทุกคนกดเข้าไป แล้วก็ไปตั้งชื่อนะครับ กระเป๋าของเรานะเพื่อนๆจะตั้งว่าอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ช่องที่สองนะครับ ก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ ก็ สิบ ตัวนะครับ ทุกคนแล้วก็ confirm นะรหัสผ่านอีกหนึ่งครั้งก็ครบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กด next ไปเลย เขาก็จะให้ชีตคำเรามาประมาณสิบอ่ายี่สิบสี่คำนะทุกคนนี่เท่าที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะ ก็ถ้าจะให้แนะนำนะครับ แนะนำให้จดใส่กระดาษไว้นะทุกคน ไม่แนะนำให้แคปภาพหรืออะไรเก็บไว้นะมันมันเสี่ยงต่อการโดนแฮ็กข้อมูลนะครับทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็เมื่อจดเสร็จแล้วนะทุกคนกด ตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้เราเนี่ย ได้เลือกนะครับว่า อย่างเช่นของพี่เนี่ยนะคำที่ ยี่สิบเนี่ยคือคำว่าอะไรนะครับคำที่ ยี่สิบสอง คือคำว่าอะไรนะทุกคนเราก็เลือกนะครับไปเลยนะอ่าเดี๋ยวพี่ดูแบบ เมื่อเราเลือกถูกแล้วนะทุกคนก็กด confirm เข้าไปนะครับ ประมาณนี้อ่ะพี่ต้องขออนุญาตเบลอร์นะทุกคนเออ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็อ่าหลังจากนั้นนะคะจะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยกดนี่ตรงนี้ไปเลยแอคโกไปเลยนะครับโอเคนะครับก็เรียบร้อยนะทุกคนเราจะได้เนี่ยกระเป๋าไว้ใช้งานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะเดี๋ยวพี่ก็จะบอกนะครับวิธีใช้เล็กน้อยให้เพื่อนๆละก่อนละกันเนาะอ่าแต่ตัวเหรียญเนี่ยที่เราเห็นนะครับ มันจะมีให้เราอยู่สามเหรียญนะครับ ก็คือจะมีอ่า Luna นะครับเป็น Luna Classic เนาะตอนนี้นะครับ แล้วก็ ยู เอส ที ซี นะก็จะเป็นเหรียญที่อยู่ใน chain ของ Terra นั่นเองนะเออประมาณนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เหรียญในกระเป๋านี้ก็คือ ซี ที เอ็กซ์ ตรงนี้นะ เมื่อเราเล่นเกมนะครับ เกมต่างๆนะครับในใน chain ของเขานะครับ ก็อ่าสมมติเนี่ยกดที่ Add Token เข้าไปเลยนะ ก็เลือกในเหรียญที่เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมไหนนะทุกคนเราก็พิมพ์ไปนะ เดี๋ยวอันนี้พี่จะเพิ่มเป็นเหรียญของ อ่า IDLELUCA แล้วกันเนาะก็จะเพิ่มไปนะครับ ไอ แอล ที นะทุกคนอ่ะอันนี้ก็เป็นเหรียญของเกมเขานะทุกคนก็ติ๊กเครื่องหมายถูกเข้าไปตรงนี้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็จะมีเหรียญนะครับ เพิ่มเข้ามาใน กระเป๋าของเราแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือวิธีการอ่า add token เข้าไปนะครับ ในแต่ละเกมของเราเนาะลิงก์กระเป๋าของเรานะครับ ก็อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะทุกคนกะเวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็แค่ copy เข้าไปแค่นั้นเองนะ ส่วนการเอ่อถอนเงินจากเกมนะครับ แล้วการถอนเข้า Binance เนี่ย เดี๋ยวมีเหรียญเข้ามานะ พี่จะมาทำการสอนอีกทีเนาะ อันนี้ก็เป็นการสมัครนะครับ แล้วก็เป็นการ add token เข้ามาประมาณนี้นะทุกคนอ่ะต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อกับเกมนะทุกคนก็กดที่ convert ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กดที่เกมที่เพื่อนๆต้องการนะครับที่จะเชื่อมต่อนะอ่าพี่จะเลือกในส่วนของ IDLELUCA แล้วกันนะทุกคน กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการยืนยันตัวตนนะเพื่อที่จะเชื่อมต่อกับอ่าไอตัวนี้อ่านว่าอะไร H I V E นะทุกคนเออประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้เบอร์มือถือนะทุกคน ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันเป็นบวกหนึ่งนะ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นแบบประเทศของเราก่อนนะทุกคนเออบวกหกหกนะครับอ่าโอเค เรียบร้อยนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยกรอกเบอร์มือถือนะครับ โดยไม่ต้องใส่ศูนย์เข้าไปนะเออประมาณนี้ กดตกลงนะทุกคนโอเคเขาก็จะทำการส่งรหัสยืนยันเนี่ยมาให้เรานะครับ เราก็รอสักพักหนึ่งนะ ไอ้ตรงเนี้ยเอ่อค่อนข้างแบบว่าเอ่อยากนิดนึงนะบางทีเหมือนแบบเขาไม่ได้ส่งมาให้เรานะครับ ก็บางคนเนี่ยก็สมัครง่ายนะ มาแป๊บเดียวก็ส่งให้เลยแบบนี้นะทุกคน เออเขาส่งมาให้เราก็พิมพ์ไปเลยนะเอ่อหกสี่หนึ่งสี่เก้าหกหกสี่หนึ่งสี่เก้าหกเนี่ยของพี่เนี่ยแป๊บเดียวเลยนะ แล้วก็รีบกดนะ มันจะมีเวลาวิ่งอยู่นะทุกคน เราต้องกดให้ทันเขานะ เพื่อนๆใส่ของเพื่อนๆนะครับ ก็ใส่ของใครของมันนะ เอาของพี่ไปใส่มันก็ใช้ไม่ได้นะ อ่า หลังจากนั้นกดตกลงนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยก็ล็อกอินนะ เข้า อ่า ไอตัวนี้นะ นี่ พี่จะแนะนำในส่วนของการล็อกอินด้วย Google นะคะ ทุกคนมาจะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะ เราก็กดเข้าไป เลือกเมลที่เราต้องการนะครับ ที่จะเชื่อมต่อกับเขานั่นเองนะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกที่มันเป็นชื่อตัวละครที่เพื่อนๆตั้งนะทุกคน ถ้าใครเป็นตัวใหม่ก็กดไปเลยนะครับทุกคนกด next นะ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาหน้านี้นะ ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับโทเค็นในเกมนะ เพื่อที่จะเปลี่ยนมาเป็น ซี ทู เอ็กซ์ นะทุกคน อันนี้มันจะเป็นช่องของ ซี ทู เอ็กซ์ นะครับ เพื่อนๆกดไปที่เกมโทเค็นก่อนนะทุกคน อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็น อ่า ของในเกมนะครับ เพื่อที่จะเอามาแลกเปลี่ยนนะ แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนอีกทีเป็น C ทู X ตรงนี้เลยนะทุกคนอ่ะในช่องตรงนี้นะครับ ช่องเกมนะครับ ก็จะมีเกมใหม่ๆนะครับ ในค่ายที่เขาจะออกมานะเขาก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับอ่ะตอนนี้ยังไม่มีนะ ก็ยัง coming soon อยู่นะครับ เกมใหม่ๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับ ก็ไอเกมอื่นๆก็เหมือนกันนะสำหรับการเชื่อมต่อกับเกมเนาะทุกคนมันจะประมาณนี้นะครับ ส่วนการเพิ่มเหรียญก็ประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับวิธีการสมัครนะครับ แล้วก็ใช้งานเบื้องต้นนะ ประมาณนี้ใช้ได้กับทุกเกมที่อยู่ในค่ายของ Com to Us นะครับ ประมาณนี้เลยนะะการสมัครการใช้งานนะครับ ส่วนเหรียญเนี่ย เดี๋ยวเราพี่เอาเหรียญเข้ามาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการแลกเปลี่ยนการถอนเข้า Binance ให้เพื่อนๆเนี่ยอีกทีนึงนะทุกคน อันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์ กด Subscribe พี่ด้วยละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ